สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้นะ ผมเฝ้ารอที่จะทำมานานมากนะครับ จนวันนี้ถึงได้ทำได้สักทีนะฮะ มันคือ คลิปที่เกี่ยวกับ นะครับ เกี่ยวกับกล่องสมบัติ ที่สุ่มนะครับ 50-5,000 ทองนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงชวนเพื่อนเข้าแคลนก่อน
이미 문파 에 가입되어 있습니다.
ติดต่อเข้าแคลนมานะ ไม่เข้าไม่เป็นไร รับรางวัลแป๊บ กล่องนะครับ กล่องที่สุ่มจากการทำอาชีพนะครับผม มันจะได้จากการสร้างอะไรก็ได้นะครับ จากข้อมูลที่ผมมีนะ คือสร้างอะไรก็ได้ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็น วัตถุดิบนะครับ วัตถุดิบ หรือ ชิ้นส่วน ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นของที่ขายได้ หรือขายไม่ได้นะครับ ถ้ามันจะให้ มันให้เลย
이미 문파에 가입되어 있습니다.
โอเคต่อ ทีนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะได้กล่องนั้นมา มันจะมาอยู่ที่นี่ พอกดรับของเนี่ย มันจะเป็นแสงวิ่งวิ่งตรงนี้นะครับ มันจะมาเลย พอกดรับ เราจะลุ้นว่ามันจะมากี่กล่อง นี่ครับ มา7กล่องนะครับ คนจะเอาก็จะเอานะ <laughs> ทีนี้นะครับ พอได้กล่องมาแล้วนะครับ มาดูว่า เนี่ยนะครับ มันคือกล่อง สุ่ม 50 โกถึง 5,000 โกนะ อยากจะเปิดกล่องนี้ทำไง ไม่ใช้หินจันทรา100ก็ต้องโกบู100หินชอนดัน100หรือหินโซ100นะครับ แน่นอนอยู่แล้ว
제가 드 디어
เราต้องเลือกใช้หินโซเพราะว่ามันถูกที่สุดนะครับ 7 กล่อง
문파원이 접속했습 니다.
ก็ต้องซื้อหินโซ 700 ชิ้น
신용 과 정직으로만 거래해온 물류상인입니다. 필요한 물건이 있으 십니 까?
เมื่อวานผมเพิ่งขายไป 700 ชิ้นนะครับ
정직한 가격에 거래 해드리겠 습니다.
เอามาเลยทีเดียว เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
꼭 다 시 들려주세 요.
ผมต้องบอกเพื่อนแป๊บนึงนะครับ
신용 과 정직으로만 또 들려주세 요.
หินโซ ไม่จำเป็นต้องมาหาที่ตลาดนะครับ คือกด F5 ซื้อได้เลย ราคานะครับ ราคาจะอยู่ที่ประมาณ เกือบเกือบ จะเกือบเกือบ100 ชิ้นอ่ะจะเกือบเกือบ50 ทองนะครับ ดังนั้นถ้าเมื่อกี้ผมมีอยู่ เท่าไหร่7 กล่องนะครับ ผมต้องซื้อหินโซทั้งหมด700 ชิ้น นะครับ ซื้อเลยแล้วกัน ถ้าออก50หมดก็คือ เสมอตัวนะครับ
문파 원 이 접속 했습니 다.
ถ้าออก 50 หมดคือเสมอตัว ถ้ามี100บนมาบ้างผมก็กำไรนะครับ มาดูเงินตอนนี้ผมมีอยู่ที่806ดูที่เงินแล้วกัน มี806ทอง ซื้อให้หมดเลยแล้วกัน
물품을 구매했습니다.
การลงทุนย่อมมีความเสี่ยงนะครับ เหมามา
물품을 구매했습니다.
เหมาเข่งมาเลย
물품을 구매했습니다. 물품을 구매했습니다.
ได้เท่าไหร่แล้วเนี่ย ได้ฉายาซื้อหินโซ592นะครับ ผมซื้ออีก110ชิ้น ต่อ อีก110ชิ้น อันนี้ละกัน ซื้อ
물품을 구매했습니다.
100นะครับ10ไม่มีนะ ก็ไม่เป็นไรครับ ซื้อ50ก็ได้
물품을 구매했습 니다.
ไม่เดือดร้อนมาก โอเค มาดูกันเลยนะ ว่า ได้เท่าไหร่นะครับ กล่องที่1นะ50โกนะครับ กล่องที่2ครับ ก็50โกนะ กล่องที่3 50ครับ กล่องที่4ก็50อีก กล่องที่5 50ครับ กล่องที่6ก็50อีก กล่องที่7 50ครับ โอเค ดังนั้นนะครับ กล่องพวกนี้สุ่ม50ถึง 5,000 โก มีนะครับ มีคนเคยได้ถึง 5,000 จริงๆนะ แต่ว่า ก็คงต้องดวงดีมากๆนะครับ ดังนั้น มัน ก็เป็นไปตามเรทของมันนะ 50 มันคงไม่ออกบ่อยๆหรอก งั้นก็
나의 이름만 보고 사람들이 지레 겁을 먹고 물건을 사지 않아.
ขายทิ้งนะ
아이, 큰일이네. 오죽하면 자네가 오늘 첫 손님이야. 그러니 물건 좀 봐.
806 นะครับ พอขายเสร็จปั๊บมี 801 แต่ผมซื้อ หินโซเกินมานะครับ ผมซื้อหินโซเกินมา 40 ชิ้น นะ ดังนั้น 40 ชิ้นมันชิ้นละเท่าไหร่ มันชิ้นละ 50 silver ก็เป็น 20 ทองนะครับ 20 ทองลบกับ ส่วนต่าง 5 ก็เท่ากับว่ายังไงซะผมก็บวกกำไรอยู่ประมาณ10 กว่าทอง 10 นิดๆนะอ่ะ ก็ถือว่ากำไรนะครับ ยังไงก็ ก้มหน้าก้มตาคราฟของต่อไป <laughs> นะครับคราฟของต่อไปเพราะยังไงถ้าไอ้กล่องนี้มาให้ลุ้นมันก็กำไรนะครับมันก็กำไรตราบใดที่ราคาหินโซไม่ดีดไปมากกว่านี้นะ ตราบใดที่ราคาหินโซไม่แตะ50ทองนะครับเราซื้อได้นะเอ้ยไม่แตะ50เงินต่อชิ้นเราซื้อได้นะครับ ยังไงก็กำไรอยู่ดี เรียบร้อยละ โอเคนะครับ หวังว่าเพื่อนๆคงจะเข้าใจนะ สร้างอะไรก็ได้ครับถ้ามันจะให้มันให้เองนะ เนี่ย ผมก็ไปสร้างอะไรมาเมื่อกี้ผมสร้างอะไรไป เมื่อกี้ผมสร้างไอ้นี่เกี๊ยวใสนะครับแบบเทรดไม่ได้เนี่ย สร้างไปโดยใช้เวลา18ชั่วโมงนะครับ เพราะว่าผมกล่าวว่า สร้างไว้เมื่อคืนนะก็คือตื่นมา สักระยะค่อยมาเก็บเกี่ยวนะครับ ก็โอเคนะเรียบร้อย งั้นก็ ขอบคุณเพื่อนที่รับชมนะครับคลิปนี้สั้นๆแค่นี้นะ โอเคสวัสดีครับ